สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับอีเวนต์ของ Kizuna ครับนะครับอีเวนต์ใหญ่ประจำสิ้นเดือน ได้มาเลยครับ ซึ่งรอบนี้มีแบบบอสใหญ่ด้วยนะ ก็ยังไงก็ต้องช่วยกันตีนะครับ ส่วน การเล่นก็คือให้คุณลงด่านสีฟ้านะครับ ลงด่านสีฟ้าผ่านก็จะได้เป็นเหรียญสีม่วงมา ใช้เหรียญสีม่วงลงด่านสีแดง พอลงด่านสีแดงผ่านคุณก็จะได้เป็นแบงค์สีม่วง แล้วก็จะเป็นเหรียญสีทอง ซึ่งเหรียญทองนั้นก็ใช้ในการลงด่านของบอสใหญ่เนาะ พอลงด่านบอสใหญ่ผ่านก็จะได้แบงค์ม่วงมา ซึ่งแบงค์ม่วงนั้นก็ใช้ในการเปิดหีบสมบัตินะครับ ในเดือนนะครับหีบสมบัติมีอะไรมั่งเอ่ยนะครับหีบที่1ก็จะมีเป็นตั๋ว สีทองนะครับหีบ2ก็จะมีเป็นกะโหลกทั่วไปมีเป็นตัวละครของ X ตัวฟรีมีเพชร1เม็ดตั๋วทองนะครับ หีบ3เหมือนกัน4ก็จะมีเป็นกะโหลกของอาลองกลุ่ม6ดาวบวกมีเป็น X นะครับมีเพชรตั๋วทอง หีบ5เหมือนกันครับหีบ6ก็จะมีเป็นกะโหลกของ X เพิ่มขึ้นมานะ ส่วนหีบที่7นั้นสามารถรีเซ็ตได้ตลอดนะครับหีบ7ก็จะมีกะโหลกของ X อีก2อันเนาะเปิดได้สามารถรีเซ็ตหาได้ตลอดนะครับ ถ้าหากคุณข้ามไปหีบ2 3 4คุณไม่สามารถกลับย้อนคืนมาได้เนาะคุณต้องเปิดให้ได้หีบสีรุ้งหรือของรางวัลใหญ่ก่อนที่จะไปหีบต่อไปเนาะ ส่วนร้านค้าของเดือนนี้ครับ กะโหลกอันใหม่ของเดือนนี้ได้แก่เป็นกะโหลกของแชงนะครับ เป็นแชงสีม่วง6ดาวนะครับค่อนข้างจะเก่งขึ้นนะแชงม่วง6ดาวนะครับเอ้ย6ดาวบวกสิ ส่วนกะโหลกที่มันถูกลดราคาลงมาของเดือนนี้ก็จะมีเป็น คุซันเหลือง6ดาวบวกอาคาม่วง6ดาวบวก ซึ่ง2ตัวนี้ตัวไหนดีกว่าแนะนำเป็นคุซัน คุซันถ้าหากคุณเล่นทีมของ PVP สายของปืนหรือสายสีเหลืองก็ตามคุซันดีกว่านะครับในโหมดของ PVP นะ ถ้าหากเป็นในด่านทั่วไปนั้นทั้งคุซันทั้งอาคาใช้งานค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่คุซันดีแค่ในโหมดของ PVP นะทีมเหลืองหรือทีมสายของปืนพอได้ใช้งานนะครับคุซันของดาวบวกนะ ประมาณนี้ครับของในร้านค้าแล้วก็หีบสมบัติเนาะไปดูด่านกันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา 10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย 10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ เริ่มกันจากบอสสีเขียวนะครับทีมผมกับตันก็คือจะเป็นไคโดมังกรไฟ limited 6 ดาวนะครับ ลูกเรือก็จะมีเป็นจินเบนะครับจินเบเหลืองของ Treasure Map 6 ดาว บิ๊กมัมเด็กนะครับบอสลับตัวฟรี5 ดาวตัวฟรี หนูยามาโตะนะครับ6 ดาว limited ครับ ควีน5 ดาวของกาชาทั่วไปนะครับ อาบีลองประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งด่านนี้ เราห้ามใช้ไม้ตายในการเปลี่ยนแก้วถ้าหากเราใช้เราจะเจอกับอาการเปลี่ยนแก้วกับทั้งหมดเป็นแก้วของมืดมน ซึ่งผลเนี้ยจะออกมาแค่1ครั้งต่อการเล่น1รอบเนาะเพราะงั้นไม่ต้องกังวลไปนะครับ แล้วก็บอสนั้นก็จะมีเป็น เกราะรุ้งถึง20 turn ซึ่งตรงนี้ถ้าหากคุณมีเป็น หนวดดำฉลองใหม่ใช้ซะเพราะมันตีทะลุเกราะได้ แต่ผมใช้เป็นจินเบแทนจินเบในการล้างของเกราะรุ้งออกไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะ กลุ่ม2ถ้าหากกลุ่ม2เจอเป็นลูฟี่ ลูฟี่คือตัวละครพิเศษเมื่อคุณฆ่าได้ลูฟี่จะมีการ buff ให้เราฟรีๆเนาะซึ่งนี่เป็นตัวละครพิเศษนะครับลูฟี่สุ่มออกมานะกลุ่ม2เปลี่ยนแก้วของแถวขวามือมืดมนซ้ายมือเป็นแพะทางสีเกราะฟ้า5 buff ไม่ตาย5 turn นะครับ ใช้เป็นไคโดกดไม่ตายก่อน1ที หัวลากลงนะครับ skill super buff มือแดงไปและให้กดเป็นควีนนะครับทำการล้างของเกราะอาสีฟ้าออกไปแล้วก็โจมตีเลยครับ นี่ครับลูฟี่ตายก็จะมีการ buff โจมตีให้เราเนาะเพราะลูฟี่คือตัวละครพิเศษที่สุ่มออกมานะครับ ถ้าหากปกติเนี่ยก็จะไม่มีนะ จินเบสีเขียวนะครับเปลี่ยนแก้วนะครับแถวบนมืดมนกลางแพทย์สีล่างระเบิดนะครับ แล้วก็มี buff ฮาคิ buff ฮาคิลด turn ของการ buff โจมตี ลงไป1 turn นะครับ ซึ่งบิ๊กมัมนั้นสามารถ buff โจมตีได้ถึง3 turn ใช่ไหม3 turn เนาะเพราะงั้นก็เลยไร้ผลนะครับ พอกดบิ๊กมัม buff โจมตีไปบิ๊กมัมจะเปลี่ยนแก้วเรา พอเปลี่ยนแก้วเราปุ๊บบอสจะเปลี่ยนแก้วกลับกลายเป็นแก้วของมืดมนแทนนะครับซึ่งตรงนี้บิ๊กมัม ไม่มี buff เพราะมีการ buff โจมตีอยู่แล้วจากผลของอาลูฟี่พิเศษของกลุ่ม2เนาะแต่ผมทำให้ดูว่าพอกดบิ๊กมัมปุ๊บบิ๊กมัมก็จะมีการเปลี่ยนแก้วบอสเปลี่ยนแก้วกลับนะครับพอเปลี่ยนแก้วกลับมาปุ๊บกดเป็นยามาโตะครับ ยามาโตะเปลี่ยนทั้งหมดกลายเป็นวาโนะนะครับ แล้วก็บอสก็จะมีพวก buff เกราะสีรุ้งนะครับถึง20 turn ซึ่งเกราะรุ้งนั้น เราใช้เป็นจินเบย์ครับจินเบย์สามารถล้างของเกราะรุ้งออกได้99 turn นะครับแล้วก็บอสก็จะมีเกราะ บาเลียแก้ววาโนะ1อันถ้าหากบอสเวล31บวกมี2อันเนาะ ตรงนี้ก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสสีเขียวนะครับ บอสสีแดงนะครับผมใช้ทีมมีการกัปตันก็คือจะเป็น บาร์กี้กลุ่มนะครับคอสกิลนะครับ6ดาวฉลองครับ ลูกเรือก็จะมีเป็นชิราโฮชิคู่นะครับซึ่งตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวละครเทพเลยนะ เทพของอีเวนต์รอบเนี่ย แล้วก็มีเป็นชูก้านะครับชูก้า6ดาวบวกนะครับ
ファミリーの命令には従う。
ยามาโตะคู่นะครับ limited นะครับ
この国のために戦わずして
โรเจอร์คู่กับโอเด้งนะครับ limited ครับ
我ここに至り
อาบีลองประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับที่ผมบอกว่าชิลาคู่คือตัวเทพก็เพราะ มันมี buff ที่ไม่มีใครล้างได้ซึ่งชิลามันล้างได้ skill ของชิลาก็คือสามารถล้าง buff 1 2อย่างที่เลือกออกมาได้ซึ่งด่านนี้ใช้ชิลาทำการล้าง buff ของบาดเจ็บ ถ้าหากไม่ล้างออก buff บาดเจ็บโดนทีละ 49,000 นะครับเลือดหายไปคือโคตรแรงนะ กลุ่มหนึ่ง ไม้ตายของบาร์กี้ก่อนครับ1ครั้งก่อน เพื่อกลุ่ม2เราจะได้กด skill ของซูเปอร์ไทได้นะครับ กลุ่ม2เจอลูฟี่อีกแล้ว <laughs> ดวงดีเว้ย ถ้าหากเจอลูฟี่อย่างที่บอกไปลูฟี่คือตัวละครพิเศษนะครับ กลุ่ม2มีการ buff เกราะผ่าครึ่ง5ฮาคิลด turn ของการ buff ล็อกค่า chain ลง1 turn ใช่ไหม1 2 turn ปะ1 turn นั่นแหละ แล้วจะมีการ buff โจมตีสีแรงขึ้นแบบไม่ค่อยดีให้เราอยู่ที่ 1.1 เท่าแล้วก็จะมีการ ลดโจมตีถ้าหากค่า chain น้อยกว่า3เท่านะครับ3 turn นะ ตรงนี้กดไม้ตายของบาร์กี้ก่อน1ครั้งทำการล้างของเกราะผ่าครึ่ง กดลากลงครับ ทำการล้างทำการกดไม้ตายอีกครั้งหนึ่ง ลากลง กดอีกครั้งหนึ่งทำการ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็โจมตีได้เลยครับ เจอลูฟี่ลูฟี่ก็จะมีการ buff โจมตีให้เราเนาะ บอสสีแดงนะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นแพ้ทางสีนะครับมี buff ตาบอด5 turn แล้วก็เกราะสีฟ้า5เกราะทอง2ซึ่งถ้าหากเราใช้ไม้ตายทำ damage ใส่บอส ถ้าหากบอสโดน damage ไปบอสจะล้าง buff เกราะทองของตัวเองออกไปเองเลยแต่เมื่อล้าง buff เกราะทองแล้วเราจะเจอกับการ buff บาดเจ็บใส่เราด้วยนะครับเพราะงั้นก็ต้องเตรียมรับแรงกระแทกนะเกราะทองหายไปแต่เราเจอ buff บาดเจ็บเข้ามาแทนนะครับ บาร์กี้1ครั้ง และกดลากลงซูเปอร์ บาร์กี้ครั้งที่2ครั้ง2เนี่ยบาร์กี้จะมี damage แล้ว นี่ครับตุ้มไป พอมี damage ครับบอสเกราะทองหายไป แต่เราเจอ buff มือแดงและเจอ buff บาดเจ็บแทนนะครับนี่ไง buff บาดเจ็บนะผมโคตรเกลียดเลย เพราะ buff นี้จะโดน damage ทุกครั้งที่เรากด พวกไม้ตายพวกเปลี่ยนตัวเนาะแต่ผมใช้ชิลาครับ ชิลาล้างออกไปซะ buff ที่น่ารำคาญอย่างเงี้ย อันนี้กันนี่ครับล้างไปเลย buff บาดเจ็บ เราจะได้ไม่ต้องโดน damage เนาะเป็นการช่วยเหลือที่ดีมากๆของชิลาเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับของอายามาโตะกดไม้ตายยามาโตะ กดไม้ตายของโรเจอร์ครับ สุดท้ายปิดฉากด้วยชูก้า แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสสีแดงนะครับ สุดท้ายครับบอสสีม่วงนะครับผมก็กัปตันก็คือจะเป็นนิกะนะครับ6ดาวธรรมดาครับ limited
楽しいな。
ลูกเรือก็จะเป็นหนูยามาโตะนะครับ6ดาวบวก
君は本
โมโมสุเกะมังกรนะครับเพิ่งเปิดได้เลยหลังไมค์มาเนี่ย <laughs> 6 ดาวนะครับโมโมมังกรแล้วเป็นจินเบนะครับจินเบ6ดาวของ Treasure Map นะครับ แล้วก็เทพครับอย่างชิลาคู่ครับ ซึ่งชิลาคู่อีกแล้วชิลาคู่นั้นในด่านนี้เอามาล้างลดความแรงของแก้วด่านนี้เจอการลดความแรงของแก้วนะครับซึ่งมันลดโคตรเยอะเลย ทำให้แก้วนั้นมีความแรงอยู่ที่แค่ 0.5 เท่า เวล 1-30 เนี่ย สีทั้งหมดแดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองและแก้วของเนื้อ TND ลดไปเวล31บวก31บวกนะมันลดความแรงของแก้ววาโนะแก้วรุ้งด้วยทำให้มันค่อนข้างจะเป็นปัญหานะเพราะทีมนี้เปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะ เมื่อ31บวกปุ๊บถูกลดความแรงของแก้ววาโนะไปก็ยุ่งและผมเลยต้องใช้เทพอย่างชิลาคู่เอามาล้างออกไปเนาะล้างไปเลยไอ้เจ้าบัฟลดความแรงของแก้วเนี่ย มาลุยกันเลยครับซึ่งด่านนี้นั้น บอสจะมี2ชีวิต แล้วบอสจะมีการทำ damage ใส่เราซึ่งค่อนข้างจะแรงเป็นแสนเลยนะ คือเราตายแน่นอนอะทีมนี้เลยต้องมีนิกะนิกะจะได้มีการคืนชีพด้วยนะ ก็กลุ่มแรกก็ตีผ่านไปเลยครับ กลุ่มที่2นะครับ เปลี่ยนแก้วเป็นแพ้ทางสีนะครับมีเกราะสีทองแล้วก็เกราะสีรุ้งนะครับเกราะทอง1เกราะ รุ้ง3นะครับกดลากลงของนิกะสักตัวนะครับตัวหนึ่งนะ เพื่อจะได้ตีทะลุเกราะได้ครับเมื่อนิกะ ทำการกดลากลงปุ๊บจะกลายร่างเป็นนิกะเมื่อกลายร่างเป็นนิกะปุ๊บสามารถตีแบบทะลุเกราะได้ทั้งหมดนะครับ และกดไม้ตายของนิกะอีกตัวหนึ่งเน้นย้ำลากลงตัวหนึ่งไม้ตายอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็กดไม้ตายของโมโม่ครับทำการบัฟโจมตีไปก่อน และก็โจมตีได้เลยครับ ซึ่งบอสมีเกราะบาเลียช่างมันนิกะตีทะลุได้ทั้งหมดนะครับ บอสสีม่วงนะครับ มีเกราะสีลุ้ง7 turn ช่างมันเพราะนิกะตีทะลุได้ <laughs> ช่างมันเลยครับ และกฎมาตราของนิกะนะครับ ทำการ buff เอฟเฟกต์แก้ว buff โจมตีสีแรงขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแก้วนะครับแล้วก็ใช้เป็น ยามาโตะครับทำการเปลี่ยนแก้วนะครับเป็นแก้วของวาโนะนะครับ และนี่ครับ buff ลดความแรงของแก้ว ล้างไปเลยครับไม่ล้าง damage หายนะครับ มันน่ารำคาญไอ้ buff เนี้ย ก็เลยต้องใช้เทพอย่าง ชิลาคู่ล้างไปเลยครับ แล้วก็เป็นจินเบ้ทำการ buff แล้วค่า chain แบบเพิ่มได้นะครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ บอสตายไปเกิดใหม่มาทำ damage เราครับอยู่ที่100,000ครับเราตายแน่นอนแต่เราเกิดใหม่ครับเพราะนิกะมี2ชีวิตนะครับ นิกะเกิดใหม่เป็นนิกะ มาครับสู้กันต่อครับเกิดใหม่แล้ว ชีวิต2นะครับก็ไม่มีอะไรครับตีไปเลยครับ ประมาณนี้ครับบอสสีม่วงนะครับก็บอส3สีของบอส10ดาวก็ประมาณนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นบอสใหญ่15ดาวนะครับส่วนบอส10ดาวเนี่ยก็สามารถผ่านด่านได้ถึงประมาณเวล50บวกได้เลยนะดาวมันค่อนข้างจะเหลือมากๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ